สวัสดีครับ พบกับผมร้อยตำรวจเอกพุทธิพงศ์อุตรศรี วันนี้ตรงกับวันพุธ วันที่ 3 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2566 วันนี้ตรงกับวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 6 พรุ่งนี้วันที่ 4 เป็นวันฉัตรมงคล เป็นวันหยุดราชการ ก็หยุดสัปดาห์นี้หยุดยาวติดต่อกัน 4 วัน ก็คือวันที่ 4 5 6 และ 7 วันที่ 7 ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง นั่นก็คือวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร คือเป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้า ก็ผมเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ได้ใช้สิทธิ์ ขอใช้สิทธิ์นะครับ ยื่นคำขอใช้สิทธิ์ล่วงหน้านะครับ ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า นอกเขตนะครับ เพราะว่าเขตผมมีชื่ออยู่เขตเลือกตั้งอยู่ในเขตเลือกตั้งที่ 9 ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่ใหญ่นะครับ มีเขตเลือกตั้งทั้งหมด เมื่อในปี 66 นะครับ ปีนี้ก็มีเขตเลือกตั้งทั้งหมด11 เขต ก็เพิ่มมาเขตหนึ่งนะครับ เมื่อปีการเลือกตั้งเมื่อปี 62 ก็จังหวัดขอนแก่นแบ่งเขตเลือกตั้งเป็น 10 เขต แต่พอมาปี 2566 ก็เพิ่มมาอีก1เขตเป็น 11 เขต ก็จังหวัดขอนแก่นก็เป็นจังหวัดที่จังหวัดใหญ่นะครับ เป็นจังหวัดใหญ่ มีเขตเลือกตั้งมากเป็นอันดับ 2 ในภาคอีสาน อันดับ 1 ก็คือโคราชนะครับโคราชหรือว่าจังหวัดนครราชสีมา ส่วนจังหวัดอันดับ 2 ในภาคอีสานก็คือเป็นขอนแก่นนะครับ มีเขตเลือกตั้ง เห็นว่าจะต้องมีสสนะครับ หรือว่าเป็นตัวแทนของประชาชนเนี่ยทั้งหมด 11 ท่าน 11 คนนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดคุยวิพากษ์วิจารณ์นะครับมันเป็นบทวิพากษ์เกี่ยวกับการเลือกตั้ง เพราะว่าผมจะต้องใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในวันอาทิตย์ที่ 7 ก็เหลืออีกประมาณ 3 วันนะครับ มาวิพากษ์ก็เริ่มตั้งแต่หนังสือนะครับ เพราะว่าผมไปได้สังเกตการณ์ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ไปสังเกตการณ์เกี่ยวกับการทำงานของ กกต.แล้วก็ ไปดูผู้สมัคร รับการเลือกตั้งเป็นสสเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็ล่าสุดผมไป เมื่อวันที่ 1นะครับวันที่1เป็นวันจริงๆเป็นวันแรงงานแต่ว่า ในส่วนราชการเนี่ยไม่ได้หยุด ผมก็เลยไปสังเกตลาดเราอยู่ในเขตพื้นที่เขต9รวมทั้งเขตอื่นๆด้วยนะครับ ก็ปรากฏว่ามัน บางป้ายบางสสเนี่ยเห็นป้ายน้อยมาก ในเขต โดยเฉพาะเขต9นะครับเขตบ้านผมก็คือเขต9ก็ประกอบไปด้วย อำเภอแวงใหญ่แวงน้อยอำเภอ พล นะครับแวงใหญ่แวงน้อยอำเภอพลและหนองสองห้องนะครับ เขตเลือกตั้งเขตที่9ซึ่งเท่าที่ผมดูเนี่ยบาง เริ่มตั้งแต่นะผมจะดูรายชื่อจริงๆผมว่าจะไปรับสมุดนะครับ เพราะว่าจะไปรับไปดูเอกสารคู่มือเพราะว่าผมดูป้ายมันไม่มี ก็คืออย่างตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างของ จังหวัดนครพนมนะครับที่เป็นเอกสารคล้ายๆกับว่าเป็นของกกต.จังหวัดอันนี้เป็นของกกต.จังหวัดนครพนมนะครับจัดทำแนบมาพร้อมกับ เลขที่บ้านนะครับก็ได้แจกจ่ายมาก่อนหน้านี้ประมาณ สัปดาห์กว่าๆแล้วนะครับ สัปดาห์กว่าๆมาถึงมือเจ้าบ้านนะครับ ถึงมือผู้มีสิทธิ์ เลือกตั้ง ของคนที่จัดทำก็คือเป็นกกต.จังหวัดเป็นคนจัดทำ ก่อนหน้านี้ประมาณสัปดาห์กว่าๆมาถึงผมก็ได้ดูไปแล้ว ก็ส่วนหนึ่งก็ได้อ่านได้ดูมาบ้างนะครับได้ดูมาบ้าง แต่ในตรงกันข้ามนะครับ ในตรงกันข้ามของจังหวัดขอนแก่นเนี่ย ผมไปดูเมื่อวันที่1เนี่ยปรากฏว่าไม่มีนะครับ ยังไม่ได้รับ แต่ว่าเพิ่งทราบ ว่าเพิ่งถึงวันนี้ไปถึงบ้านนะครับถึงอำเภอพลบ้านผมว่าวันนี้เกี่ยวกับคู่มือเอกสารนะครับเพราะว่าในเอกสารตัวนี้มันก็จะมีนอกจากมี ตัว รายการทะเบียนบ้านนะครับว่าในบ้านเลขที่นี้มีใครเป็นผู้มีใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งบ้าง แผ่นหน้านะครับ ส่วนแผ่นด้านในก็จะมีเกี่ยวกับของ รายละเอียดคำอธิบายเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ของพลเมืองไทย ในข้างในนะครับ ซึ่งสิทธิหน้าที่บทบาทของพลเมืองไทยเนี่ยเดิมเนี่ยมีการศึกษาเรียนในระดับประถมนะครับ ศึกษาเรียนประถมแต่ปัจจุบันไม่มีแล้ว แต่ว่านานๆเราถึงจะเห็นในเรื่องของสิทธิหน้าที่พลเมืองไทย ในจนมีการเลือกตั้งนะครับ แต่ว่าปกติมันมีศึกษาทำให้ผมเด็กนะ สมัยผมเป็นเด็กก็จะมีการ อยู่ในโรงเรียน
ซื้อจักมาบ่ จักคน
3เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวเข้ามา ส่วนถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของ ผู้สมัครนะครับ ส่วน รายการถัดมาก็จะเป็นแบบรายชื่อผู้สมัคร ในเขตนะครับ เป็นสสเขตนะครับ ต่อมานะครับจะบอกว่ามีใครบ้างคุณวุฒิอะไรบ้างนะครับ บอกสสเขตพร้อมภาพถ่าย นะครับ ส่วนรายการต่อมาก็จะเป็น ระบบปาร์ตี้ลิสต์นะครับปาร์ตี้ลิสต์คือบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองทั้งหมด ในระบบปาร์ตี้ลิสต์ อันนี้ของจังหวัดนครพนมนะครับ ก็ต้องขอชื่นชมกกต.จังหวัดนครพนม ส่งมาถึงก่อนนะครับ แต่ว่าของจังหวัดขอนแก่นเนี่ย ไม่เขตผมเขต 9นะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าทางเขตอื่น ได้รับก่อนหน้านี้ไหมนะครับ ได้รับก่อนผมไหมแต่ว่าของผมเพิ่งถึงวันนี้ ก็ถือว่ากกต.จังหวัดขอนแก่นเนี่ย ส่งเอกสารเนี่ยถือว่าล่าช้าไปมากเลยครับ การทำงานของขอนแก่นเนี่ยล่าช้ามาก อันนี้ขอตำหนินะครับขอตำหนิกกต.ขอนแก่น ถือว่าทำงานล่าช้ามาก เดี๋ยวเรามาดูนะครับ มาดูมาบทมาดูวิพากษ์มา ดูสส ผู้สมัคร ว่าที่ผู้สมัครสสในเขตพื้นที่ ขอนแก่นนะครับ ว่า มีใครบ้างพอสนใจไหม เพราะโดยส่วนตัวผมก็ไม่ได้มีความ คุ้นเคยไม่ได้มีตัวที่ดูคร่าวๆนะผมก็ไม่ได้มี คุ้นเคยกับใครแต่ละท่านเนี่ยไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูแต่ละคนแต่ละท่านนะครับว่า น่าสนใจไหมเพราะว่าผมจะต้อง ใช้สิทธิ์เลือกตั้งอันนี้ไม่ใช่เป็นการโฆษณาหาเสียงนะครับ ก็คืออย่างที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่เกี่ยวกับคู่มือเอกสารกกต.เนี่ย ในเกี่ยวกับผู้สมัครรับเลือกตั้งแต่ละท่านเนี่ยบางคนไม่มีทุนนะครับ บางคนมีไม่กี่ป้าย เพราะฉะนั้นการทำหนังสือเอกสารจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้อง ผู้สมัครประชาชนผู้ใช้สิทธิเลือกตั้งจำเป็นต้องทราบนะครับ เดี๋ยวมาดูผู้สมัครนะครับรายชื่อผู้สมัคร รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบ แบ่งเขตเลือกตั้งของเขตเลือกตั้งที่9นะครับ ของจังหวัดขอนแก่นเขตในเขตเลือกตั้งที่9เท่าที่ดูนะครับมันมีทั้งหมดจะมีทั้งหมดอยู่10มีทั้งหมดอยู่12ท่านนะครับ มีทั้งหมดอยู่12ท่านเดี๋ยวเรามาดู หมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่งนี่ก็จะเป็นของ พรรคเสรีรวมไทย นะครับพรรคหมายเลขหนึ่งเป็นพรรคเสรีรวมไทยเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้จักโดยส่วนตัวผมไม่รู้จักนะครับ ก็คือร้อยตำรวจเอกไอ้ไม่ใช่แก้ไขนิดนึงฮะ หมายเลขหนึ่งนี่พรรคเสรีรวมไทยก็คือร้อยตำรวจโทสงวน คมขาวนะครับปัจจุบันอายุ66ปี66ปีก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นในร้อยเลื่อนไหลนะครับ ในร้อยเลื่อนไหลคือครบ53ปีก็ให้เลย การศึกษาปริญญาตรีนะครับอาชีพข้าราชการบำนาญตำรวจอันนี้น่าสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น ในร้อยเลื่อนไหลพรรคเสรีรวมไทยก็เป็นระดับของหัวหน้าพรรคก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ต่อมาหมายเลข2ก็คือพรรคพลังประชารัฐ พรรคพลังประชารัฐนี่ก็เป็นพรรคของ บิ๊กป้อมนะครับบิ๊กป้อมคือพลเอกประวิตร นามสกุลนี่ก็คงจะพอรู้นะครับแต่ว่าผู้สมัครนี่ผมไม่รู้จักนะครับไม่รู้จัก อายุ39ปีการศึกษา ระดับปริญญาตรีนะครับประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวหมายเลข2พรรคพลังประชารัฐอันนี้ผมไม่รู้จัก ต่อมาหมายเลข3ก็คือพรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์ก็คือนายพงศธรงานไว หมายเลข3พรรคประชาธิปัตย์นายพงศธรงานไวอายุ53ปี การศึกษาระดับปริญญาเอก อาชีพนักวิชาการอิสระ อันนี้ผมก็ไม่รู้จักนะครับไม่รู้ว่าเป็นคนที่ไหน ต่อมา หมายเลข4นะครับผู้สมัครหมายเลข4ก็คือ พรรคเพื่อไทยอันนี้เป็นกระแสนิยมในพื้นที่แต่ว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยพรรคเพื่อไทยผม มองว่าพรรคเพื่อไทยนี่ของสำหรับสสเขตเนี่ยไม่ได้ลงพื้นที่นะครับ ไม่ได้ลงพื้นที่เพราะว่าทางหมายเลข4เท่าที่ ดูชื่อนนามสกุลเนี่ยก็น่าจะเป็น คงจะเป็นคนแถวอำเภอหนองสองห้องนะครับ ก็เป็นสสเก่าก็เป็นคือเป็นลูก พ่อเป็นสสก็มาให้ลูกก็เป็นลักษณะเป็นธุรกิจเครือญาติประมาณนั้น แต่ว่าในทางกระแสสังคมก็คนก็นิยมพรรคเพื่อไทยอยู่ไม่น้อยนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยผม มองว่าพรรคเพื่อไทยนี่ สำหรับเขตนะสำหรับเขต ไม่ค่อยลงพื้นที่สสเขตพรรคเพื่อไทยนะครับหมายเลข4ไม่ค่อยลงพื้นที่ เพราะฉะนั้นในเรื่องส่วนตัวผมว่า ก็ไม่เท่าไหร่นะครับไม่เท่าไหร่ผมอาจจะ ยังไม่มีตัวเลือกนะครับผมยังไม่เลือก หมายเลข4พรรคเพื่อไทยก็คือนางสาวสรัสนันท์อันนพพรอายุ34ปี การศึกษาระดับปริญญาตรีอาชีพนักการเมืองก็คือเป็นสสเมื่อสมัยที่แล้วนะครับ ต่อมาหมายเลข5ก็คือพรรคเพื่อชาติไทย พรรคเพื่อชาติไทยคือนายสมพงษ์ บุตรสาปัจจุบันอายุ40ปี การศึกษาระดับปริญญาตรีอาชีพทนายความ อันนี้ผมก็ไม่รู้จัก ต่อมาหมายเลข6นะครับหมายเลข6ก็คือพรรคไทยชนะ พรรคไทยชนะ ชื่อนายก้านคำมะนาง นายก้านคำมะนางอายุ59ปี การศึกษาปกศสูง อาชีพรับจ้างอันนี้ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ผมไม่รู้จักเหมือนกัน ต่อมา หมายเลข7นะครับหมายเลข7พรรคภูมิใจไทย พรรคภูมิใจไทย นายสุรศักดิ์ไทยน้อย อายุ56ปี การศึกษาระดับปริญญาโทอดีต ลูกจ้างของมหาวิทยาลัยอันนี้ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ต่อมาหมายเลข8ก็คือพรรครวมแผ่นดิน พรรครวมแผ่นดินหมายเลข8นายอนุศักดิ์อามาตย์พล นายอนุศักดิ์อามาตย์พลอายุ37ปี การศึกษา มัธยมศึกษาปีที่6อาชีพรับเหมากำจัดขยะชุมชน ก็คงจะ กำจัดขยะ ตามอบต.อย่างนี้หรือเปล่า ตามอบต.ของเทศบาลอย่างนี้มั้ง ต่อมาหมายเลข9พรรครวมไทยสร้างชาติ หมายเลข9พรรครวมไทยสร้างชาติ นายคงฤทธิ์อัศวพัฒนากุล นายคงฤทธิ์อัศวพัฒนากุลปัจจุบันอายุ67ปีการศึกษาระดับปริญญาตรีอาชีพนักการเมืองอันนี้ก็ เคยเป็นสจนะครับเคยเป็นสจเขต อำเภอโพนเก่านะครับเคยเป็นสจ แต่ก่อน ก็เคยลงการเมืองบ่อยเหมือนกันนะครับแต่ระดับสสนี่ไม่เคยได้นะครับ คงฤทธิ์ ต่อมาหมายเลข10หมายเลข10นี่คือพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลนี่ส่วนใหญ่ก็ อยู่ในกลุ่มกระแสวัยรุ่น ก็กลุ่มวัยรุ่นก็ผู้ตั้งแต่อายุ10ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งตั้งแต่อายุ17 18ปีขึ้นไปนะครับจะนิยมพรรคก้าวไกล กำลังเป็นที่นิยมมาแรงเหมือนกันนะครับแต่ว่า พรรคก้าวไกลหมายเลข10มีชื่อนางสาววนัสนันทีระวรวรรณธีระวรวรรณ นางสาวณัสนันทีระวรวรรณอายุ40ปี การศึกษาประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู อาชีพนักจัดรายการวิทยุชุมชนอันนี้ก็ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ก็เจอกับวิทยุแต่ว่าผมก็ไม่รู้จักนะครับโดยส่วนตัวผมไม่รู้จัก ต่อมาพรรคไทยภักดีหมายเลข11นะครับ หมายเลข11พรรคไทยภักดีนี่ก็เป็นพรรคที่เรียกว่าโหนกระแสนี่แหละ โหนกระแสแอบอ้างสถาบันบ่อยๆก็พรรคนี่แหละครับพรรค ไทยภักดีนี่แหละ ก็ถือว่าเป็นพรรคที่ดึง เบื้องสูงลงสู่ลงต่ำเนี่ยพรรคนี้แหละครับชอบแอบอ้างห้อยโหนสถาบันพรรคไทยภักดีนะครับพรรคเนี้ย ผู้สมัครก็คือนาง ปลายพระคนันวงตะวันอายุ54ปีการศึกษาระดับปริญญาตรีอาชีพธุรกิจส่วนตัวอันนี้ผมก็ไม่รู้จัก ต่อมาหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลข12หมายเลข12คือพรรค ประชาธิปไตยใหม่ พรรคประชาธิปไตยใหม่หมายเลข12ชื่อ ว่าที่ร้อยโทเอมโอด บุญทน อายุ59ปี การศึกษาปริญญาตรีอาชีพอิสระ อันนี้น่าจะเป็น ข้าราชการทหารบำนาญมั้งเนี่ย นี่ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ก็สรุปโดยรวมนะครับ โดยรวมของพรรคการเมืองนะครับ สรุปโดยรวมของพรรคการเมือง ของขอนแก่นเขต 9 นะครับขอนแก่นเขต 9 มีทั้งหมด 12 คน 12 หมายเลขที่ลงสมัครนะครับ ก็โดยส่วนตัวผมไม่รู้จักมักคุ้นใครเลยนะครับ พรรคเพื่อไทยนี่ผมก็ไม่ค่อยผมมองว่าสำหรับผมก็คิดว่าน่าจะไม่เลือกนะครับคิดว่าน่าจะไม่เลือกเพราะว่า ถือว่าไม่ลงพื้นที่นะครับ ถือว่าไม่ลงพื้นที่โดยส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าไม่ลงพื้นที่ ไม่ลงพื้นที่ ก็ ไม่รู้จะเลือกใครนะครับไม่รู้จะเลือกใคร แต่ว่าถ้าปาร์ตี้ลิสต์นี่ผมก็มองไว้สองปาร์ตี้ลิสต์สำหรับ ที่จะการเลือกวันที่ 7นะครับที่ผมซึ่งผมเลือกวันที่ 7เลือกตั้งล่วงหน้า ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยถ้าไม่เสรีรวมไทยนะครับ ถ้าไม่พรรคเสรีรวมไทยก็คงจะเป็น ก้าวไกล กรณีของ ปาร์ตี้ลิสต์นะ แต่ว่าของสสเขตเนี่ยผม ดูแล้วไม่มีเบอร์ไหนคนไหนเป็น ถูกใจนะครับไม่มีใครคนไหนถูกใจสำหรับเขต 9นะครับ อาจจะสำหรับเขตอาจจะ <coughs> โนโหวต สำหรับเขต 9อาจจะโนโหวตนะครับอาจจะโนโหวตก็ สำหรับปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยผมมีในใจมีในใจอยู่แล้วถ้าที่ดูนะ ปาร์ตี้ลิสต์มีอยู่ในใจอยู่แล้ว แต่ว่าในส่วนของสสเขตสสเขตนี่อาจจะ สำหรับสสเขตอาจจะยัง ไม่มีตัวเลือกนะครับสำหรับผมนะสสเขตยังไม่มีตัวเลือกแต่ว่าของในส่วนของ ระบบปาร์ตี้ลิสต์นี่มีคำตอบอยู่ในใจ ก็คิดว่า ปาร์ตี้ลิสต์น่าจะเป็นถ้าไม่เสรีรวมไทยก็คงจะเป็น พรรคก้าวไกล ส่วน แบ่งเขต สำหรับสสเขตก็นี่ดูทั้ง12คนนี่ผมดูแล้วยังไม่มี ผู้สมัครท่านใดที่ตรงใจผมนะครับเพราะผมไม่รู้จักคนใดเลยครับ ก็อาจจะต้องรออีกสัก มีเวลาอีก3วันนะครับได้คิด อีก3วันได้คิดว่าจะเลือกเบอร์ไหนเบอร์ใครอะไรยังไง ก็ผมไม่รู้ว่าทาง พี่น้องนะครับพี่น้อง หรือว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ทั้ง9เขตคิดอย่างไรนะครับ แต่ผมเชื่อว่าทางส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่เกี่ยวกับ กระแสมันก็จะคงจะมีเพื่อไทยกับ ก้าวไกล แต่สำหรับเพื่อไทย ก็คนเดิมๆนะคนเดิมผมว่าไม่ได้ลงพื้นที่เขตบ้านผม ก็คือเขต แวงใหญ่นะครับเขตแวงใหญ่แถวตำบลบ้านเกิดผมนะโนนทอง บ้านนั้นพรรคเรียกว่าทาง ผู้สมัครสสเขตเนี่ยไม่ลงพื้นที่เลยอาศัยเพียงแค่ กระแสนะครับกระแสอดีต ท่านอดีตนายกนะครับ ก็ท่านอดีตนายกก็โอเคอยู่นะครับในเรื่องการพัฒนา แต่ว่าสำหรับในเรื่องของการจัดทำอะไรต่างๆเนี่ยมันสำหรับตัวผมมันไม่ได้ นะครับสำหรับตัวผมนี่ทางก็ถือว่าทางพรรคเพื่อไทยผมไม่ได้รับสิทธิประโยชน์อะไรจากนโยบายของพรรคเพื่อไทย นะครับ แต่คนอื่นแล้วแต่คนนะครับแล้วแต่คนจะเลือก สำหรับตัวสสเองของพรรคเพื่อไทยนี่ก็ไม่ลงถือว่าไม่ลงพื้นที่ผมก็คงจะไม่เลือกนะครับคงจะไม่เลือก ต้องดูอีกทีนะครับ สำหรับพรรคพลังประชารัฐ หรือว่าพรรค รวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็คือปัญหาคือไป อาจจะเขาคงไม่เลือกเหมือนกันนะเพราะว่าพรรคพลังประชารัฐหรือพรรค รวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็ ที่ไม่เลือกก็เพราะว่าไปล้มแท่ง พนักงานสอบสวนนะครับเมื่อปี 2557 คือมีเงินเขาดีๆนะครับมีเงินเขาดีๆก็ไปล้มแท่งซะอย่างนั้น ไปปฏิรูปตำรวจในที่สุดก็ไม่ได้ปฏิรูป อะไรของมันนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับตำรวจนะครับ คงจะไม่เลือกใครนะครับไม่มีอะไรดี ก็ลองแต่ละท่านนะครับ พ่อแม่พี่น้องในเขตพื้นที่เขต 9ก็พิจารณาเอานะครับว่าจะเลือกใครจะอาจจะบางคนอาจจะไม่คิดเหมือนผม อาจจะไม่คิดเหมือนผมบางคนอาจจะคิดต่างนะครับ แต่สำหรับผมนะผมไม่ได้ตามกระแสนะครับ ผมไม่ได้ตามกระแสเพราะว่าผม เอาดุล วิจารณญาณเอาความคิดของผมเป็นจุดเป็นหลักจุดหลักนะครับผมตัดสินใจได้นะครับ ใครที่โอเคกับผมผมก็โอเคนะครับ ผมก็ วิพากษ์ผมก็พูดไปตาม เนื้อที่เกิดที่มันเป็นเรื่องที่ใกล้ผม ที่ผมประสบเองนะครับ เกี่ยวกับการเลือกตั้งเพราะว่าผมต้องใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่ 7เนื่องจาก ในวันอาทิตย์ที่ 14นะครับผมต้องไปเป็น กปนนะครับคณะกรรมการ ประจำหน่วยเลือกตั้ง คณะกรรมการ ประจำหน่วยเลือกตั้งฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเขต สำหรับวันนี้นะครับ เป็นการ วิพากษ์นะครับ บทวิพากษ์วิเคราะห์เขตเลือกตั้งขอนแก่น นะครับ การเลือกตั้งขอนแก่นในเขตเลือกตั้งที่9ก็ท่านใดมีความเห็นต่างอะไรก็ลองพูดวิเคราะห์ดูนะครับ ว่ามีอะไรยังไงเผื่อผมอาจจะ มีข้อมูลบ้าง อาจจะ ผมไม่รู้ตรงไหนยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูได้นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นก็ประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณนี้เพราะว่าอีก แค่3วันเองวันที่4 5 6 7ก็ไปแล้วนะครับ7ก็ไปแล้วเลือกตั้งล่วงหน้านะครับ ก็โอเคครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะนำ บางเขตบางพื้นที่มาวิเคราะห์ บางคนอาจจะมีความคิดเห็นแสดงความเห็นร่วมกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนพบ กันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ รับชมนะครับ และติดตามขอให้ท่านมี ความสุขความเจริญนะครับ มีความสุขความเจริญในที่การงาน คิดสิ่งใดก็ขอให้สมใจปรารถนาทุกประการนะครับ ต้องขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ